สวัสดีครับ วันนี้ผมมา นำเสนอวิธีการส่ง ข้อความนะครับ หรือว่า Message เราใช้ตัวย่อว่า MSG นะครับ ก็วันนี้เรามี SABTnc นะครับ สองตัวนะครับ แต่ละตัวก็ต่ออยู่กับวิทยุ นะครับ อย่างละตัว นะครับ ก็จะลองทดสอบ ส่งข้อความ หากันดูนะครับ ทีนี้วิธีการส่งข้อความเนี่ย โดยปกติก็ จะประกอบไปด้วย call sign ของ ผู้รับนะครับ ก็คือเราต้องการส่งไปหาใครนะครับ อย่างที่สองก็คือข้อความ นะครับ ทีนี้ ถ้าเราส่ง แพ็กเกจนะครับที่เป็น ชื่อผู้รับกับข้อความแค่นี้นะครับ ก็จะเปรียบเสมือนกับการส่งแพ็กเกจ ธรรมดานะครับ เหมือนกับการส่งแพ็กเกจที่บอกตำแหน่งธรรมดาปกติก็คือ เมื่อส่งไปแล้วเนี่ยผู้รับจะรับ ข้อความได้ หรือไม่ได้นะครับ ก็จะไม่มีการตอบกลับหรือยืนยัน ในการรับนะครับ แต่โดยปกติการส่ง ข้อความหรือ Message ของ APRS เนี่ย ใน Standard Protocol เนี่ยเขาก็จะมีวิธีการส่งข้อมูลแบบ ยืนยันการรับของผู้รับก็คือ หลังข้อความเนี่ยเขาก็จะมีแท็ก นะครับ ก็คือใส่เครื่องหมายปีกาเปิด แล้วก็ หมายเลข นะครับ ก็ใน Standard Protocol นะครับ ก็ จะใช้หมายเลข 3 หลักนะครับ ก็คือเครื่องหมายปีกาเปิด แล้วก็หมายเลข 3 หลัก หมายเลขนี้จะเป็น หมายเลขที่บ่งบอกลำดับ ของ การ ลำดับที่ของข้อความนะครับลำดับที่ของ Message แต่อย่างใน UIView เนี่ยผมเห็นเขาใช้หมายเลขแค่ 2 หลักนะครับ ก็คือเป็นการบ่งบอกว่า ข้อความที่เราจะส่งเนี่ยเป็นข้อความลำดับที่เท่าไหร่ ตั้งแต่ที่เราส่งมาแล้วนะครับ ส่วนใน Client อื่นๆ เช่น VX8 หรือ FT350 เนี่ยผมเห็น รหัสตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นตัวอักษรนะครับ เป็นตัวอักษร 2 ตัว ครับ ทีนี้ วิธีการที่เราส่งข้อความหรือ Message แล้วต่อท้ายด้วยแท็กที่เป็นเครื่องหมายปีกาเปิด แล้วก็หมายเลขเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็คือเมื่อเราส่งข้อความไปแล้ว แล้วก็ต่อท้ายด้วย แท็กเครื่องหมายปีกาเปิด แล้วก็ลำดับ เลข ของข้อความเนี่ย เมื่อข้อความถูกส่งไปถึงผู้รับเนี่ย ถ้าหากผู้รับรับข้อความนั้นได้ ผู้รับก็จะ ตอบกลับนะครับด้วย สัญญาณ ACK นะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นการตอบกลับ ไปบอกผู้ส่งว่าข้อความที่ส่งมานั้นเนี่ย สามารถรับได้แล้วนะครับ ก็เป็นการยืนยันการรับส่งข้อมูลนั่นเองนะครับ ทีนี้ ตัว SABTnc ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากว่า พื้นที่ในการเก็บโปรแกรมเนี่ยมันมีไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ฟังก์ชันตรงนี้ เราก็เลยยังไม่ได้ใส่ไปนะครับ ก็คือไม่เหมือนกับ UIView หรือว่า Client อื่นๆ เช่นพวก VX8 หรือ FT350 อย่างพวกนั้นเนี่ย เวลาเราป้อนข้อความลงไปแล้วเรากดส่งไปเลยเนี่ย UIView นะครับ ก็จะ เติม แท็กแล้วก็หมายเลข ลำดับ ของข้อความลงไปให้เราเลยอัตโนมัตินะครับ เมื่อไปถึงผู้รับถ้าผู้รับรับสัญญาณได้ ผู้รับก็ จะส่งสัญญาณ ACK ตอบกลับมา ก็เป็นการยืนยันนะครับว่ารับ ข้อความนั้นๆได้แล้ว ส่วนของ SABTnc เราก็ยังไม่ได้ทำฟังก์ชันที่เติม หมายเลข message อัตโนมัตินะครับ แต่ว่าในอนาคตก็คิดว่าเราคงจะต้องทำ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เวลาที่เราส่งข้อความเนี่ย เราก็จะต้อง พิมพ์ข้อความเสร็จแล้ว เราก็จะต้องพิมพ์ต่อเองนะครับ ก็คือพิมพ์เครื่องหมายปีกาเปิด แล้วก็หมายเลข ก็เป็นหมายเลขนี้ใช้เป็นหมายเลข 2 หลักนะครับ ก็สมมุติขึ้นมาก็ได้นะครับ สมมุติขึ้นมาก่อนก็ได้เป็นหมายเลข 2 หลักตั้งแต่ 00 จนถึง 99 นะครับ ทีนี้ผมจะให้ดู เครื่องนี้ก่อนนะครับ เครื่องนี้ผมตั้งเป็น call sign hs3lse-9 นะครับ ก็ให้จำไว้ว่าเครื่องที่หน้ากากใสๆเนี่ยเป็น hs3lse นะครับ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งนะครับ หน้ากากสีขาว นะครับ ผมตั้งเป็น HS0GYU-9 นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้วิธีการ ส่ง message นะครับ วิธีการส่ง message ก็คือเข้าไปในกดเมนูนะครับ กดที่เมนูเพื่อเข้าไปทำรายการ เราก็จะเข้าไปในรายการ Send Message ก็คือรายการแรกนะครับ ทีนี้ ใน SABTnc เนี่ยมีวิธีการส่ง Message อยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือแบบแรกนี่ คือตั้ง สามารถตั้งแล้วเก็บ call sign ของผู้รับไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ข้อความที่เราจะส่งนะครับ เก็บไว้ก่อนได้ แล้วก็มาเลือกกดส่งทีหลังโดยไม่ต้องพิมพ์นะครับ ไม่ต้องพิมพ์หลายครั้ง ไม่ต้องพิมพ์เสียเวลา กับอีกแบบหนึ่งก็คือเรามาพิมพ์ call sign ที่เราจะส่ง ใหม่นะครับ แล้วก็ข้อความที่เราจะส่ง ทีนี้เพื่อความรวดเร็วเนี่ยผมตั้ง call sign ผู้รับไว้แล้วก็คือ SABTnc เครื่องหนึ่งนะครับ เป็น HS0GYU นะครับ ผมก็จะเลือกขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็กด Enter หนึ่งครั้ง ครับ ก็ต้องการส่งข้อความถึง HS0GYU-9 ทีนี้ตรงข้อความนี้ผมก็จะพิมพ์ข้อความสั้นๆนะครับ ว่า hi นะครับ นะครับ ถ้าผมกด enter นะครับ ก็คือจะเป็นการส่ง ข้อความนะครับ ไปหาอีกเครื่องหนึ่ง แต่ว่าเป็นรูปแบบการส่งแบบธรรมดาที่ไม่มีเครื่องหมายปีกาเปิด แล้วก็หมายเลข ลำดับของข้อความนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องรับได้ก็จะรับข้อมูลได้เฉยๆ แต่จะไม่ตอบกลับนะครับ ไม่ตอบกลับยืนยันว่ารับข้อมูลได้นะครับ แต่ผมจะ ส่งแล้วนะครับ ก็คือผมกด enter นะครับ ตัวนี้บอกว่า ส่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นที่เครื่องรับนะครับเนี่ยก็จะขึ้น นะครับ call sign ของผู้ที่ส่งมานะครับ ส่งมาถึงใครก็ส่งมาถึง hs0gyu-9 นะครับ ข้อความให้แล้วก็จะมี ไอคอนรูปจดหมายนะครับ ปรากฏอยู่นะครับ แล้วก็มีเสียงเตือนนะครับ มีเสียงเตือนเป็นจังหวะ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าผู้รับนะครับ จะกดว่า รับทราบข้อความแล้วนะครับ แต่ก็จะไม่มีการตอบกลับใดๆนะครับ วิธีการกดว่ารับทราบแล้วก็คือใช้ปุ่ม Enter นะครับ กดแล้วก็ รูปแบบการทำงานก็จะกลับไปสู่การทำงานปกติ ทีนี้ก่อนที่เราจะกด Enter เนี่ยตอนที่มีข้อความเข้ามาอยู่แล้วก็มีเสียงเตือนเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยจะล็อกการทำงานไว้ที่หน้าจอนี้ตลอดนะครับ ก็คือจะไม่รับแพ็กเกจอื่นใดๆมาแสดงจนกว่าผู้รับจะ มากด ก็คือมากดยืนยันว่ารับข้อมูลได้แล้วนะครับ มันก็จะกลับไปสู่การทำงานแบบปกตินะครับ เพราะฉะนั้นกลับมาดูที่เครื่องของผู้ส่งเนี่ยก็จะไม่มีการตอบกลับใดๆ ก็คือเราไม่สามารถทราบได้ว่าข้อความที่เราส่งไปเนี่ยถึงผู้รับหรือเปล่านะครับ ทีนี้ผมจะส่งอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ ส่งแบบที่ใส่ แท็กเครื่องหมายปีกาเปิดนะครับ แล้วก็ ใส่หมายเลขลงไปด้วยนะครับ เพื่อ ให้ เครื่องที่ รับข้อมูลได้นั้นนะสามารถ ส่งสัญญาณ ACK ตอบกลับมานะครับ เป็นการยืนยันว่า ข้อมูลที่เราส่งนั้นไปถึงผู้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตรง to นี้ผมใส่ call sign เดิมเข้าไปนะครับ ก็คือส่งไปถึง hs0gyu-9 นะครับ ข้อความก็ ผมใส่เหมือนเดิมนะครับให้ ครับ แต่ตรงนี้ให้ใส่เครื่องหมายปีกา นะครับ ต้องพิมพ์ลงไปเองนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เขียนโปรแกรมให้มันใส่ให้อัตโนมัติ แล้วก็ใส่ตัวเลขนะครับ2หลัก ทีนี้นะครับเราก็จะส่งข้อความไปแล้วนะครับ ก็ส่งไปที่ hs0gyu-9 ข้อความให้แล้วก็มีแท็ก นะครับปีกาเปิดแล้วก็เลขลำดับที่ message ตัวนี้สมมุติว่าเป็น 67 นะครับ ทีนี้พอผมกดส่งไปเนี่ยที่ เครื่องผู้รับก็จะรับ ข้อความได้พร้อมทั้งตอบกลับ นะครับ ตอบกลับเป็นสัญญาณ ACK นะครับ ก็เพราะฉะนั้นที่ตัวเครื่องนี้ ถ้าเราส่งไปแล้วต่อไปเราก็ควรจะได้สัญญาณตอบกลับกลับมาที่ตัวเครื่องนี้ด้วยนะครับ ผมจะลองส่งแล้วนะครับ อันนี้ส่งข้อความไปแล้วนะครับ เรามาดูที่เครื่องรับนะครับ เครื่องรับก็จะรับข้อความได้มีรูปซองจดหมายกระพริบนะครับ ส่งข้อความมาถึง hs0gyu-9 ข้อความว่า hi นะครับ แล้วก็มีแท็ก 67 ทีนี้ที่ผมอธิบายไปแล้วว่าพอข้อความมาถึงเครื่องรับแล้วเนี่ย ถ้ามีแท็กเครื่องหมายปีกาเปิดตามด้วยหมายเลขเนี่ย เครื่องรับถ้ารับข้อมูลถ้ารับสัญญาณได้นะครับ ก็จะตอบกลับเป็น สัญญาณ ACK ไปให้เครื่องส่งรับทราบนะครับ เพราะฉะนั้นที่เครื่องส่ง ผู้ส่งเองนี่นะครับ ก็จะรับข้อความได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็น ข้อความที่ผู้รับนั้นตอบกลับมานะครับ ก็คือ ACK 67 นี่ก็คือหมายเลข ลำดับที่ message ที่เราส่งไปเมื่อกี้นะครับ เป็นการยืนยันว่าข้อความที่เราส่งไปหาผู้รับนั้น ผู้รับรับสัญญาณได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะกดยืนยันว่าผมรับข้อมูลได้ก่อนนะครับ เพื่อให้ ตัวเครื่องมันกลับไปสู่สภาวะการทำงานปกตินะครับ ก็คือกดปุ่ม Enter ไว้นะครับ โอเค นั้นตัวเครื่องรับนี่ก็คือเข้าสู่โหมดการทำงานปกติแล้วนะครับ ส่วนตัวเครื่องส่งเมื่อกี้ก็คือได้รับ สัญญาณตอบกลับเป็น ACK นะครับ ก็คือเปรียบเสมือนกับได้รับข้อความตอบกลับมานั่นเองนะครับ ว่ารับสัญญาณได้แล้วตัวเครื่องส่งก็จะ เป็นลักษณะการรับข้อความนะครับ ก็คือล็อกการทำงานทุกอย่างไว้ที่หน้าจอนี้นะครับ เราก็ต้องกดเหมือนกันนะครับ กด Enter นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ในการรับส่ง message ระหว่าง SABTnc นะครับ ทีนี้ เราก็สามารถนำวิธีการนี้นะครับไป รับใช้รับส่งข้อความหรือ Message กับ Client อื่น ๆ ได้นะครับ เช่น ถ้า SABTnc จะส่ง ข้อความไปหา UIView นะครับ เราก็พิมพ์ call sign ผู้รับ พิมพ์ข้อความแล้วก็ตามด้วยแท็กเครื่องหมายปีกาเปิด แล้วก็หมายเลข 2 หลักนะครับ ก็สมมุติเอานะครับ หมายเลข 2 หลักแล้วก็ส่งไปเนี่ย ถ้า UIView รับ ข้อความได้นะครับ ก็จะตอบกลับมานะครับ เป็นสัญญาณ ACK แล้วก็จะรับทราบได้ว่าเราสามารถส่งข้อความไปถึงผู้รับแล้ว นะครับ ถ้าเป็น UI View ส่งข้อความมาถึง SABTnc ก็อย่างเช่นกรณีเราไป Portable หรือว่าอยู่บนรถนะครับ เราก็ UI View ส่งข้อความมาถึงเราเนี่ยเวลาเรารับสัญญาณได้เราก็จะตอบสัญญาณ ACK กลับไปนะครับ UI View ก็จะทราบได้ว่าสัญญาณที่ส่งมานั้นมาถึง ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการส่งข้อความนะครับของ SABTnc แล้วก็ในโอกาสต่อไปเราคงจะได้ปรับปรุงการทำงานของมันให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ ก็คือ เราพิมพ์เฉพาะ call sign ผู้รับแล้วก็ข้อความ นะครับ แล้วก็จะให้ตัว SABTnc มัน เพิ่มเติมส่วนของแท็ก หมายเลขลำดับที่ของข้อความให้เราอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้พิมพ์เพิ่มไปก่อนเองนะครับ ก็คือพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วก็พิมพ์ เครื่องหมายปีกาแล้วก็ตามด้วยหมายเลข2หลักนะครับ โอเคครับ คิดว่าคงมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ ใช้งานนะครับ ขอบคุณครับ